สวัสดีครับ ก็ วันนี้แดดดีก็พาเพื่อนๆมาเลยนะครับ มาชมหาดทะเลกัน หาดทรายที่สวยงาม ลมเย็นๆนะครับ เดินเล่นริมทะเลสดชื่นดี บรรยากาศสดชื่นมากเลย หาดทรายสะอาดนะครับ สะอาดมากเลยหาดทราย วิวทิวทัศน์ก็สวยงาม น้ำทะเล ใสๆนะครับ บรรยากาศบนหาดทรายสวยๆ พาเพื่อนมาชมกัน วันนี้แดดดีนะครับ บรรยากาศดี น้ำทะเลใสสะอาดนะครับ หาดทรายก็น่าเดินน่าชมมาก สะอาดมากเลย บรรยากาศร่มรื่นดีนะครับ หาดทรายสวย วันนี้รู้สึกว่านักท่องเที่ยวเยอะนะครับ เต็มไปหมดเลย ก็ถ่ายเพื่อนๆได้ชมกัน บรรยากาศดีมากนะครับ นักท่องเที่ยวเยอะวันนี้มาเล่นน้ำกันหลายคน หลังที่ หาดทรายสวยๆ น้ำทะเลใส ก็โอเคนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมกัน